สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก วันนี้เป็นวันเสาร์ ที่ 24 เสาร์หน้าตรง พฤษภาคม สิ้นเดือนพอดี ก็เป็นวันที่พรรคพวก เขาจะนำเอาอาหาร ชนิดที่เรียกว่าใครมีอะไรดีก็จะเอามาสู่กันกิน ที่โรงแรมรอยัลริเวอร์ในตอนกลางวัน ตอนนี้ผู้ที่แสดงความจำนง จะเอาอาหาร มาสู่กันกิน เหมือนอย่างทุกๆปี ก็มีทั้งหมด กว่า 30 เจ้า กว่า30 เจ้า ใกล้ๆ50 เจ้าเข้าไปแล้วนะครับ มีทั้งอาหารที่ จะมาออกบูธ มีทั้งอาหารที่จะตั้งโต๊ะ บุฟเฟ่ต์ เพราะว่าแทนที่จะออกไป ตามบูธต่างๆแล้วก็ไป เลือก อาหารเอาเอง ก็จะมีส่วนหนึ่ง ตั้งอยู่ที่เป็นโต๊ะบุฟเฟ่ต์ ก็ไปเลือกตักมารับประทานได้ตามชอบใจ ก็มีคนอยากจะทราบเหมือนกัน ว่ามีอะไรบ้าง ก็มากันหลายทิศหลายทางครับ จากทางโคราชก็มา ทางจันทบุรีก็มา ชัยนาทมา นครปฐมมา นี่ก็จาก สมาชิกเชลล์ชวนชิมทั้งหลายแหล่ หลายต่อหลายแห่ง มาทั้งอาหารและมาทั้งของแจก อย่างพวกของแจกนั้นผมได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับ ว่า จะมี ข้าวหลามแม่ลูกจันทร์ มีเค้กขุกมิ่งจากเมืองตรัง แล้วก็ หอการค้าจังหวัดชัยนาท ที่สนิทสนมกันยังไม่บอก คุณพิชาไม่ได้บอกว่าจะเอาอะไรมา ปุ้มปุ้ย โจ๊กกระป๋อง รสเลิศ นะ แล้วก็ นันทวัน ร้านขนมบ้านนันทวันที่เพชรบุรี อันนี้เป็นเครือจาก ที่สุพรรณบุรี นะจากสุพรรณบุรี ที่มี ขนมสาลี่ เอกชัย เป็นลูกสาวคุณนันทวัน ก็จะเอาขนม ที่เขามีชื่อเสียงก็คือ ขนม เค้กหม้อแกงครับ ของร้านนันทวัน ข้าวแตนลำปาง จะเอาข้าวแตนมาช่วยเหมือนกัน มีขนมที่เป็นขนมจีน ไม่ใช่ขนมจีนที่เป็นเส้นๆนะครับขนมหวานที่เป็นของจีน เรียกว่ามาลายโก นิดเบเกอรี่เขาทำ อร่อยเขาจะเอามาลายโกมาแจกเหมือนกัน ถ้าท่านไม่รู้จัก ก็มาชิมเอาในวันนั้นก็แล้วกัน สำหรับพวกผลไม้แน่นอนเหลือเกินผมว่า ทาง เจง้อก็จะต้องเอา ผลไม้จากจันทบุรีมา แล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคน ที่จะต้องเอาของดีมาจาก เมืองจันทร์ ที่แน่ๆก็คือหมูสะเต๊ะอร่อยที่สุดในโลกของลิมหมูสะเต๊ะ จะมาย่างกันสดๆร้อนๆที่นั่น ในปีนี้ เราไม่ได้จัดที่ห้องข้างล่างนะครับ แต่ไปจัดอยู่ที่ ชั้น3ข้างบน ก็ เป็นที่เป็นทางเรียบร้อยดีแล้วก็ ส่วนที่เป็นปิ้งปิ้งย่างๆเนี่ยเขาก็จะแยกออกไปไม่ให้มีควันมีกลิ่นมารบกวน ร้านอาหารเท่าที่แสดงความจำนงมานี้ โอ้มากมายเหลือเกิน ก็แยกจาก กลุ่มๆ กันไป จากทางด้าน นครปฐมนี้ก็ มี ไอศกรีมมะพร้าวน้ำหอม แม่มนทา ครัวอภิรัตน์ก๋วยเตี๋ยว หมูเด้ง ต้มยำหมู หมูย่างผู้ใหญ่วีระ ปีนี้หมูแพงครับ ไม่มี หมูหัน ตัวเล็กๆอย่างปีกลาย เพราะว่า หมูแพง ก็เป็นหมูย่างผู้ใหญ่วีระเป็น หมูย่างหนังกรอบ ลูกชิ้นปิ้งจากชลบุรี สำหรับ เมือง นครปฐมนั้น เป็ดพะโล้ตั้งแต่เป็ดพะโล้สุชาติเป็ดพะโล้เจเองจะมากันหลายเป็ดเลยทีเดียวนะครับ ก็จะไปตั้งอยู่ที่โต๊ะ บุฟเฟ่ เพราะว่า จะมาสับกันมันโกลาหล ก็สับมาเสร็จเรียบร้อยเลยทีเดียวกว่าเพราะฉะนั้นก็ไปรับประทานได้ที่โต๊ะบุฟเฟ่สำหรับพวกเป็ดพะโล้ มียิ้มยิ้มครับ เท่าแก่ยิ้มยิ้มส่งฮื้อแสมา แหมพูดถึงยิ้มยิ้มแล้วน้ำลายไหลเพราะผมไม่ได้ไปรับประทานมาเป็นเดือนเลยทีเดียวครับ แต่คงจะได้รับประทาน ฮื้อแสของยิ้มยิ้ม ในวันเสาร์ที่31นี้แหละ มีสลัดในหมู เดริฮัทเจ้าเก่า ปลาช่อนทอดเอากระทะใบบัวมาทอดกันสดๆร้อนๆที่นั่น แล้วก็มีขนมเปี๊ยะปิ้ง ซึ่งไม่มีใครเหมือนและไม่มีเหมือนใคร เจ๊อ้อย เฉาก๊วยโคราช มาพร้อมกับไก่ย่างโคราช พร้อมกับ เป้า จากร้านเป้าที่โคราช นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือโกฮับ แล้วก็มี The Pier The Original อันนี้เป็น อาหารฝรั่งจำพวกอาหารเส้นๆพวกพาสต้าพวกอะไรพวกนี้นะครับ เจ๊กใหม่กาแฟโบราณ มีใหม่มาอีกอย่างหนึ่งคือร้านปั่นแหลก ที่ตลาดสามชุก เป็น ผลไม้ปั่น ใส่น้ำตาลฟรุกโตส ไม่ใช่กลูโคสนะครับเป็นน้ำตาลฟรุกโตส ซึ่งให้ความหวานแบบผลไม้ นี่ร้านปั่นแหลกก็จะ มาร่วมงานนี้ด้วย ร่วมกับไอศกรีมไผ่ทอง ที่อร่อยอร่อยไอศกรีมไผ่ทอง จันทบุรีนะนอกจากลิ้มหมูสะเต๊ะก็ปูก็คงจะเอาอะไรต่ออะไรมา อย่างเช่นทุเรียนพับอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะเอามาด้วย ทาง เจงอ เจจินก็จะเอาพวกผลไม้มา สำคัญที่สุดไทยเทพรสคือ น้ำซอส ตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสตราภูเขาทอง ตอนนี้เข้าใจว่าเขาจะเอา ญี่ปุ่นมานะเอาอาหารญี่ปุ่นมาเพราะว่าจีบี้เขาก็ประจำอยู่กับไทยเทพรส อาจจะมี อาหารญี่ปุ่นมาโดยเฉพาะ ปลาดิบ มาแลกกันสดๆตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลยทีเดียว มีก๋วยเตี๋ยวชากังราวเป็นก๋วยเตี๋ยวของทางด้าน สุโขทัยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวชากังราว มีข้าวขาหมู ตั้งชื่อว่าเตมูยินเตมูยินนี่ก็คือเจงกิสข่านนะ เนี่ยเป็นข้าวขาหมู ฮั่วเซ็งหง ของเจยูของเราคุณวราพร แล้วก็ฮองมินของลูกสาว พร้อมทั้งมุ้ย ลูกสาวคนโต ก็จะมี ติ่มซำ บอกว่าติ่มซำนี่เป็นของขึ้นชื่อของไอ้มุ้ยมัน ให้เอามามากๆหลายๆอย่าง เขาบอก เจวราพรบอกว่าขอแถมบะหมี่หมูแดงมาให้หน่อยได้เพราะว่าคุณชายชอบกิน ก็ไม่ได้ขัด ศรัทธาแต่อย่างใด เพราะว่าฮั่วเซ่งฮงฮองมินนี่เขาขึ้นชื่อลือชาในเรื่องติ่มซำเรื่องบะหมี่หมูแดงและ หูฉลาม ขึ้นชื่ออยู่แล้ว โตเป็ดย่าง ขอให้สน ตอนนี้ก็จะเอาเป็ดย่างมา ที่สำคัญก็คืออาจารย์เรนู จากโรงเรียนศรีบุญญานุสรณ์ ก็เอานักเรียนมาทำข้าวเกรียบปากหม้อ ข้าวเกรียบปากหม้อ นั่นก็ มันไม่ใช่ข้าวเกรียบปากหม้อนะ ผมเข้าใจว่า เป็นข้าวเกรียบอ่อนมากกว่า เพราะว่าเขาขึ้นชื่อลือชาในเรื่องข้าวเกรียบอ่อน ข้าวเกรียบอ่อนนี้ไม่ใช่ข้าวเกรียบปากหม้อ แต่เป็นข้าวเกรียบที่ คนโบราณเขากินกัน คนปัจจุบัน หากินไม่ได้แล้วนอกจาก ที่โรงเรียนศรีบุญญานุสรณ์เท่านั้นเอง นิตยาไก่ย่างนี่ ของตายแน่นอนเลยทีเดียว ว่าต้องมา ของเขามีอะไรต่ออะไรที่อร่อยอร่อยมากนะฮะ ของแจกนั้นผมก็บอกให้ท่านได้ทราบแล้วนะ ว่ามี ของที่จะมาแจกมากมาย อย่างเช่นเนี่ย จากลำปางก็มา จากเพชรบุรี จากเมืองตรัง จากชัยนาท จาก ข้าวหลามแม่ลูกจันทร์ที่ อร่อยอร่อย พูดถึงข้าวหลามแม่ลูกจันทร์นี่กลายเป็นขาประจำของไซโก้ไทยแลนด์ไปแล้วนะครับ เพราะว่าไซโก้มีงานทีหนึ่งจะเอาข้าวหลามแม่ลูกจันทร์เนี่ย มาตั้งบูธ แล้วก็ เฉาะให้รับประทานกันเดี๋ยวนั้น ใครจะเอากลับบ้านก็ยังได้ เพราะสั่งกันทีเนี่ยโอ้โหหลายร้อยกระบอกเลยทีเดียว เป็นเจ้าประจำของไซโก้ของเขา เพราะว่าเขาชอบใจมากนะครับ อาหารบุฟเฟ่ผมก็บอกแล้วนะครับ นี่ยังไม่ครบนะฮะยังมีอีกค่อยๆทยอยกันมานี่บอกคร่าวๆให้ท่านได้ทราบเผื่อท่านว่าจะได้เลือกรับประทานอะไร มีคนถามถึงเจ๊ทู่ ว่ามี ไอ้ บัวลอยเผือกกินไหมมีครับ บัวลอยเผือกจะไปตั้งโต๊ะบุฟเฟ่ครับ พร้อมกับแกงเขียวหวานปลากราย แล้วก็มี ของที่เรียกว่าไม่มากนัก เป็นของชอบของผม คือ ปลาดุกผัดเผ็ด ใส่มะเขือยาว ของป้ายุพินศรีย่านซอย3ป้ายุพินนั้นพอเวลาทำ ปลาดุกผัดเผ็ดมาให้ผม ผมจะเลือกกินแต่ มะเขือ เพราะว่า เขาไม่ได้แล่ปลาดุกมา ผมกับก้างปลานี่มันเป็นศัตรูกันอย่างร้ายแรง ให้ดูให้ตายยังไงยังไงมันก็ต้องมีหลงเหลือไม่รู้เป็นกรรมเป็นเวรกับปลาดุกมาแต่ชาติไหน พอกินปลาเข้าไป มันจะต้องมีก้าง ทั้งที่คนเขาเลือก เขาดูจนกระทั่งเรียบร้อยแล้วก็ไม่วายที่จะมีหลงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นผมก็ กินปลาดุก ผัดเผ็ดของป้ายุพิน แต่เฉพาะ มะเขือ แล้วก็กล่าวชมด้วยบอก ปลาดุกผัดเผ็ดของป้ายุพินนะแม่มะเขืออร่อย ป้ายุพินค้อนควับเลย พี่ลึกคุณชายนี่ แทนที่จะกิน ปลากับกินมะเขือ มันของชอบเนี่ยครับ มันก็อร่อยจริงๆเนี่ยในวัน ที่31เนี่ย ผมจองเอาไว้กินตอนกลางคืนด้วย จองไว้กินตอนกลางคืนด้วย <coughs> อีกอย่างหนึ่ง กล้วยแขก ที่เขาเรียกกันว่ากล้วยทอด มันมีทั้ง ข้าวเม่าทอด และกล้วยแขก ของร้านเจนีที่นครปฐม อันนี้เป็นยอด ของข้าวเม่าทอด และกล้วยแขก ไม่เชื่อลองรับประทานดู แล้วท่านจะต้อง ไปนครปฐม บ่อยๆถึงแม้ว่าน้ำมันจะแพง ก็ต้องไปรับประทาน ที่กระทะเลยทีเดียวครับ ร้อนๆลวกปากลวกคอ แล้วก็ค่อยๆเป่าไป จนกว่าจะส่งเข้าปาก มันอร่อยเหลือเกิน กรอบ แล้วก็ หอมหวาน นี่นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของ กล้วยแขกและก็ข้าวเม่าทอด ของเจนี ปลาร้าสับทิศเทืองเนี่ยอยู่ที่ อุทัยธานี อยู่ทางถนนที่เข้าไปทางพยุหคีรี ก็อยู่ตรงนั้นก่อนที่จะข้ามสะพาน ก็อยู่ทางฝั่งนี้ ยังขึ้นอยู่กับนครสวรรค์นะครับ ก็เป็นปลาร้าสับทิศเทืองที่ มีลักษณะ ไม่เหมือนกับปลาร้าสับของ คุณติ๋ม ที่ลพบุรี พูดถึงคุณติ๋มก็รู้สึกว่าคุณติ๋มก็คงจะมาด้วยนะครับ ร้านนัดพบถามดูว่าจะเอาอะไร ผมก็บอกเอาแกงขี้เหล็กเลย แกงขี้เหล็กเนื้อย่าง คนหากินยาก พวกแกงขี้เหล็กที่รสดีๆแบบดั้งเดิมเนี่ย มีกินได้แต่เฉพาะร้านนัดพบเท่านั้นแหละครับ นั่นก็จะมีข้าวแกงมา มีแกงขี้เหล็กแล้วก็มีข้าวแกงบ้านดอน ยังไม่ทราบว่าจะเอาคั่วกลิ้งมาหรือยังไงนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนบ้านดอน ก็คงจะเอาพวกคั่วกลิ้งมาได้ โอ้ หลายต่อหลายอย่างเลยทีเดียวสำหรับที่ตั้งโต๊ะบุฟเฟ่ โดยเฉพาะครัวแจ๋วปลาหมึกแดดเดียวทอดครับ ปลาหมึกแดดเดียวทอด ไม่ต้องทอล่างไปถึงปราณบุรี มาในงานนี้ก็จะได้รับประทานสมปรารถนา ก็ เกริ่นให้ทราบไว้ก่อน เพราะว่า วันเสาร์หน้า ก็เป็นเวลาที่เรารับประทานอาหารกันแล้ว ก็จะบอกกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆให้เตรียมล้างท้องเอาไว้ครับ สวัสดีครับ